ไวเชนไวเชน ไวเชน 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 วาลีไวไวเชน ไวเชน เพื่อนเพื่อนคนไหนเพื่อนเพื่อนไหนรู้จักกันว่าไวเชนหรือ หรือไว หรือไวทองไวเชนไวเชน ไวเชนจะไม่ได้กันเจอดีกัน การแนะนำการทุกคนให้ทุกคนการไวเชนที่มี ที่มีเป็นเป็นเป็นเทคสีทองอืม เป็นเทคสีดำอืม เป็นแบบนี้เลยครับโอเคเปิดเพลง ที่จะว่าวีเซอร์เนี่ยที่จะว่าไวเชนที่จึงครับไวเชนครับอืม เก็บเข้ามาลีไวเชน อืม แน่นอนครับอืม ว่าไวเชน นะครับเข้ามาลีไวเชนครับเข้ามาลีไวเชน อืม อืมเข้ามาลีไวเชน อืม อืม
แล้วก็ดูนี่
เข้ามาลีไวเชน